สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ สำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ สองไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ตัวคุณนะคะ น่าจะได้เริ่มต้นนะคะ สานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาววันพุธค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะเป็น ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะ มันเหมือนกับเป็นการตัดสินใจที่เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นที่จะศึกษาดูใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เบื้องต้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็น เป็นความ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยเขาเรียกว่าความสุขนะคะ ความสมหวังนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณ รอคอยมานานนะคะ เป็นคนที่เขามีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าจริงจังนะคะ ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็มองการไกลนะคะ ตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะถูกใจกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นคนที่คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่แบบจักรวาลส่งมาให้คุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคนที่คุณรอคอยมานานประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่นะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เพราะว่าตามหน้าไพ่เป็นหน้าไพ่ของชาวต่างชาตินะคะ มันจะมีอุปสรรคเข้ามานิดนึงเนาะ ถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นระยะทางแล้วก็ภาษานั่นเองนะคะ ที่เป็นอุปสรรคนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ อืม น่าจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆด้วยนะคะ ใบที่สองนะคะ ได้เป็นไพ่สองดาบค่ะ ใบที่สามได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ชาว ราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วง ต้นเดือน ถึงกลางเดือนวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนเนี้ยนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มันอาจจะ เขาเรียกว่ามันอย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ มันอาจจะมี ระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะทำให้นะคะเกิดการติดขัดทางด้านการติดติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะหนึ่งนะคะอาจจะเป็นตัวเขาที่ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการงานนะคะ ทำให้ขาดการติดต่อแบบนี้ก็ได้นะคะสองนะคะอา อาจจะเป็นเขาเรียกว่าระยะทางที่เข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ไม่สามารถที่จะ ไปพบไปเจอกันได้นะคะแต่นะคะสถานการณ์นะคะมันก็ยังเป็นไพ่หนึ่งถ้วยก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะคะแต่นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะแบบว่ายุ่งวุ่นวายกับการงานเนาะเพราะว่าหน้าไพ่ของเขาอะค่ะได้เป็นไพ่สองดาบนะคะเป็นไพ่ของการเงียบหายไปอยู่นิ่งๆเฉยๆบางครั้งบางทีช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่ที่ที่เคยคุยกันมันก็อาจจะไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้แต่ไพ่ใบสรุปอะค่ะมันก็ยังได้ไพ่คิงถือไม้เท้าแสดงว่านะคะเขาก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจและคุณก็ยังมีเขาอยู่ในหัวใจแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาติดในเรื่องราวของการงานก็ได้มีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบที่ตัวเองจะต้องทำนะคะช่วงนี้งานเยอะนะแล้วก็ อาจจะ ไม่ค่อยจะมีเวลาคุยกับคุณสักเท่าไหร่นะคะก็ นะตามหน้าไพ่ไม่ได้มี ไม่ได้มีเขาเรียกว่า หน้าไพ่ของการนอกใจนะคะไม่ได้มีหน้าไพ่ของรักสามเศร้าหรืออะไรอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวที่จะไปปฏิบัติภารกิจหรือว่าทำธุระนะคะหรือว่าอาจจะ ทำงานในส่วนที่เขาจะต้องรับผิดชอบมีหน้าที่ภาระที่เขาต้องรับผิดชอบเขาอาจจะขอเวลาคุณสักสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะในช่วงกลางเดือนนี้อาจจะการติดต่อสื่อสารจะขาดขาดหายหายจะมามาไปไปจะไม่สม่ำเสมออะไรประมาณนี้ค่ะแต่แต่ว่าความรู้สึกในในตำแหน่งสถานการณ์ความรู้สึกมันก็ยังเป็นไพ่หนึ่งถ้วยก็ยังเป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ใบที่สองเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ เขาน่าจะยุ่งเรื่องการงานจริงๆนั่นแหละนะ ไพ่ที่สามค่ะได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ การงานการเงินเนาะอืมและใบที่สี่ได้เป็นไพ่เดอะซันนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติ อาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์นะคะธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคนน้อยกว่าเขาก็ได้ ตรงนี้สลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเอาคำของของความสัมพันธ์นะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะ มันจะได้กลับมา จะได้กลับมาติดต่อสื่อสารกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่เขาเงียบหายไปก็น่าจะเป็นเขาไปทำงานนั่นแหละนะคะ เขายุ่งวุ่นวายกับธุรกิจการงานของเขานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวเราเองก็ตามนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันยังมีความมั่นคงนะคะ ไพ่เหรียญคือไพ่ของความมั่นคงทางด้านความสัมพันธ์ทางด้านความรักนะคะเนาะ ก็ยังมีความมั่นคงในจิตใจให้กันและกันอยู่นะคะ สุดท้ายได้เป็นไพ่เดอะซันค่ะ ก็ยังมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้อยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการขาดช่วงเวลาการติดต่อที่สม่ำเสมอ เพราะว่าการงานหน้าที่ความรับผิดชอบของของแต่ละคนอาจจะเป็นตัวเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นคนทั้งคู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็ให้เวลาค่ะให้อิสระนะคะต่อกันเนาะจงไว้ใจนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการนอกใจนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการแบบว่าที่ห่างไปที่หายไปที่ไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเพราะการงานการเงินหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ สบายใจได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ไพ่คำแนะนำได้เป็นไพ่แปด ไม้เท้านะคะ หกถ้วยค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำบอกว่าอยากจะให้ตัวคุณอะให้เวลานะคะ กับความรักครั้งนี้ให้มากๆนะคะ หมายถึงว่า ใช่ค่ะ มัน ระยะเวลานะคะ ระยะทางนะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ตรงกัน มันคืออุปสรรคในเรื่องราวของความรักอยู่แล้ว ไม่คู่ใดก็คู่หนึ่ง หรืออาจจะทุกๆคู่เลยก็ได้นะคะ ดังนั้นการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ พบเจอกันตัวเป็นๆนะคะ ไม่ได้สัมผัส ไม่ได้กอด ไม่ได้หอม ไม่เป็นไรนะคะ แต่การ ติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทาง โทรนะคะ โทรไลน์ คอไลน์ จะเห็นหน้าก็ตาม จะไม่เห็นหน้าก็ตามนะคะ เนาะ หรืออาจจะเป็นการพิมพ์นะคะ ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถส่งผ่านความรัก ส่งผ่านความห่วงใยนะคะ ผ่านสื่อโลกออนไลน์ได้นะคะ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ไกลก็ยังได้ใกล้ชิดกันนะคะ ก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต้องค่อยๆประคับประคองนะคะ ต้องค่อยๆใส่ใจซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ดูแลหัวจิตหัวใจของกันและกัน เข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็ อ่า หมายถึงว่าสบายๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วก็อย่ากดดันนะคะ อย่าคาดหวังมากเกินไปว่าเราทำอย่างนี้อย่างนั้นให้เขาแล้วเขาจะต้องทำแบบนี้ให้เราสิอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ หมายถึงว่าสร้างความเข้าใจนะคะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อนนะคะ เข้าใจเขา เข้าใจตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับจูนให้เข้ากันนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเนาะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะได้ไปตลอดรอดฝั่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามา สอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ